สูตรลับที่เหลืออยู่ไหน สูตรลับเรนต้าลับที่เหลืออยู่ไหน ได้ บอกไม่บอก
ตอนเนี้ย เรากำลังติด code red เราไม่เหลือ agent คนไหนแล้ว
นี่เราไม่มีทางเลือกอื่นแล้วจริงใช่ไหมเนี่ย คือเราจะปล่อยให้สูตรลับรั่วไปไม่ได้นะ
แล้วจะทำกันยังไง ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว
ทำไมเราจะไม่เหลือแล้วล่ะคะ
เราลืม MP ไปแล้วเหรอคะ
ฮัลโหลค่ะ ท่านก็รู้ว่าฉันหันหลังให้วงการนี้ไปนานแล้ว ฮะ
MP อยู่กันค่ะ ที่ 12 นาฬิกา Laser ยังเฟดอยู่ ลองใช้สเปรย์ควันดูนะคะ
เฮ้ย สูตรลับอยู่ที่ไหนวะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะออกไปดูดิ เฮ้ย
อีกเดี๋ยวแม่กำลังจะกลับแล้ว ตอนนี้แม่ติดประชุมอยู่ บอกคุณพ่อเตรียมตัวรอได้เลย
วางสูตรลับลง
แค่นี้ก่อนนะลูก
สูตรลับที่เหลืออยู่ที่ไหน
อยู่ที่ฉันเอง
สายลับ ปืนเราต้องรับด้วยนะ